สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในสรุปข่าวประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามรับชมกันค่ะ วันจันทร์ที่ 17 มกราคม เวลา 8:30 น.นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมงานรัฐพิธี วันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ณ หอประชุมอาชาศรีหมอก ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน และในวันเดียวกันเวลา 10 นาฬิกานางลุงทองสมบัติเจริญ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการ ขับเคลื่อนติดตามผลการดำเนินงานประจำปี 2564 และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2565 ภายใต้แผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัดสุพรรณบุรี ฉบับที่ 3 พ.ศ. 2560 ถึง 2565 ณ ห้องประชุมเลิศธานีคอนเวนชั่นฮอลล์ โรงแรมเลิศธานี อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายนพฤทธิ์ สิริโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันพฤหัสบดีที่ 20
ถึง 21 มกราคม
เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี
จัดอบรมบูรณาการ
กิจกรรมพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการ เกี่ยวกับความรับผิดชอบทางด้านสังคม ด้านแรงงาน ด้วยมาตรฐานแรงงานไทย และกิจกรรมพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการ ตามแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี GLP ณ ห้องประชุมอาคารฝึกอบรมสถาบันฝีมือแรงงาน 2 สุพรรณบุรี อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน มีสถานประกอบกิจการเข้าร่วมอบรมจำนวน 13 แห่ง ทั้งนี้ได้ปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด และในวันเดียวกันเวลา 9:30 น.นางรุ้งทองสมบัติเจริญ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมเป็นเกียรติและรับมอบประกาศเกียรติคุณ การสนับสนุนงานวันคนพิการสากลจังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปี 2564 ณ ห้องเลิศธานีคอนเวนชั่นฮอลล์ โรงแรมเลิศธานี อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันศุกร์ที่ 21 มกราคม เวลา 14:30 น.นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 1/2565 ประจำเดือนมกราคม พ.ศ. 2565 ผ่านระบบทางไกลผ่านจอภาพวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อหารือข้อราชการและแนวทางการปฏิบัติงานร่วมกัน โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุม จบไปแล้วนะคะสำหรับข่าวประจำสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจอย่าลืมติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน